สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องคนข้างบ้าน เรื่องราวของเต๋อหนุ่มม.ปลายที่มีเพื่อนบ้านเป็นนักเรียนสาวที่เรียนอยู่ห้องเดียวกัน แต่เต๋อกลับไม่ชอบหน้าสาวคนนี้เอาซะเลย เพราะว่าเธอเหมือนอยู่คนละโลกกับเต๋อ เต๋อเป็นเด็กที่ไม่เอาไหน เรียนก็ไม่ได้เรื่อง แต่สาวข้างบ้านกลับเป็นถึงนักเรียนดีเด่นของโรงเรียน เต๋อก็เลยมักจะถูกแม่เอาไปเปรียบเทียบกับสาวข้างบ้านบ่อยๆ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเรื่องราวที่ทำให้ทั้งคู่ต้องมาคุยกัน และเขาก็เกิดหลงรักสาวข้างบ้านขึ้นมา สาวข้างบ้านจะรู้ตัวไหม เต๋อจะทำยังไงเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่หนุ่มหัวเกรียนนักเรียนไทยมีผ้าปิดแผลที่จมูกคนนี้ เขาชื่อว่าเต๋อ เต๋อมาโรงเรียนแต่เช้าแต่กว่าจะเข้าไปในโรงเรียนได้ ก็มัวแต่ยืนมองป้ายนักเรียนดีเด่นอยู่แบบนั้น ซึ่งคนในป้ายก็คือสาวข้างบ้านเต๋อนั่นเอง เธอชื่อว่าชาเย็น และเต๋อก็คิดว่าชื่อนี้เหมาะกับเธอมากเพราะว่าเธอเป็นคนเย็นชากับทุกสิ่งทุกอย่าง และตัวเขาเองก็เหมือนอยู่โลกคู่ขนานกับชาเย็นระหว่างที่เต๋อยืนเมอๆอยู่นั้น ลูกบอลก็กลิ้งมาที่เท้าของเต๋อ พร้อมกับเสียงเพื่อนที่ตะโกนบอกให้เต๋อเตะกลับไปให้หน่อย ด้วยความที่หามและทะเล้นของเต๋อก็ไม่รอช้าซัดลูกบอลกลับไปให้เพื่อน แต่ตาก็มัวแต่มองหน้าชาเย็นบนป้าย จนเตะบอลไปโดนหัวครูสมชัย ที่กำลังขับมอไซค์เข้ามาจนเสียหลักไปชนรั้วโรงเรียนพังเต๋อโดนฝ่ายปกครองเรียกเข้าไปตักเตือน และก็โดนหักคะแนนความประพฤติ เต๋อที่ยืนรับโทษอยู่ก็ยังไม่วายร้องโห่ออกมาด้วยความเซ็ง ก็เลยโดนลงโทษให้ไปช่วยงานครูสมชัยอีก1 เดือน เต๋อเลยถามครูฝ่ายปกครองว่าต้องเรียกผู้ปกครองด้วยไหม และที่เต๋อถามแบบนั้น ก็เพราะว่าครูฝ่ายปกครองที่กำลังบ่นเต๋ออยู่ และก็หักคะแนนเต๋ออยู่นี่คือแม่ของเต๋อนั่นเองพอครูสมชัยกับครูเวรออกไป เต๋อก็โดนแม่บ่นชุดใหญ่ที่ก่อเรื่องไม่เว้นวัน ทำให้เขาต้องอับอาย ตัดมาที่วันหยุด เต๋อออกมายืนอยู่ที่หน้าต่าง ก็ดันมองไปเห็นชาเย็นกำลังจะถอดเสื้อ เต๋อก็เลยกระแอมดังๆให้ชาเย็นได้ยิน ชาเย็นหันมาเห็นเต๋อก็ชูนิ้วกลางให้เต๋อไปหนึ่งที ก่อนจะปิดหน้าต่างใส่ เต๋อถึงกับอุทานกับตัวเองเลย ว่านักเรียนดีเด่นชูนิ้วกลางเป็นด้วยหรอ ระหว่างที่เต๋อตกใจกับนิ้วกลางของชาเย็นอยู่นั้น ก็ดันทำบุเล่หล่นลงพื้น แม่ก็เดินเข้ามาพอดี เต๋อที่ยังช็อกอยู่ก็เผลอชูนิ้วกลางใส่แม่ ก็เลยโดนแม่บ่นไปอีกหนึ่งชุดใหญ่ไฟกระพริบ ทั้งเรื่องแอบดูดบุเล่และก็เรื่องชูนิ้วกลางใส่แม่ ที่โรงเรียนเต๋อมาเล่าให้เพื่อนสนิทฟังว่าเขาเห็นชายเย็นกำลังจะถอดเสื้อตรงหน้าต่างเพื่อนสนิทเต๋อก็ตื่นเต้นใหญ่และก็เรียกให้เต๋อดูชายเย็นระหว่างที่เดินผ่านเพื่อนบอกว่าชายเย็นสวยดีนะแค่ไม่ค่อยยิ้มเขาอิจฉาเต๋อที่ได้อยู่บ้านติดกับชายเย็นแต่เต๋อกลับบอกว่าเขาไม่โชคดีต่างหากและก็บอกว่าแม่ชอบเรียกให้เขาเอากับข้าวเอาของกินไปให้บ้านชายเย็นแถมยังใช้เขาไปเปลี่ยนหลอดไฟให้เป็นประจำอีกด้วยเวลาเกรดออกเต๋อสอบตกแม่ก็ชอบมาบ่นว่าเขาอายทั้งที่เป็นครูและแม่ของเต๋อแต่เต๋อก็เรียนแบบนี้สู้ชายเย็นไม่ได้เลยสักนิดชายเย็นทั้งเรียนเก่งเป็นนักเรียนดีเด่นอีกเต๋อบอกกับเพื่อนว่าเขาอยากให้ชายเย็นหายไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ข้างบ้านเขาหลายวันต่อมาเต๋อมายืนอยู่ตรงหน้าต่างที่ประจำที่เขาชอบมาแอบยืนดูชายเย็นที่หน้าต่างประจำแต่อยู่ๆเขากลับไม่เห็นชายเย็นมาหลายวันแล้วแม่บอกเต๋อว่าชายเย็นสอบไปเรียนที่จีนได้ไม่อยู่ที่นี่แล้วเต๋อก็เริ่มรู้สึกแปลกๆที่อยู่ๆชายเย็นก็หายไปเต๋อไปตรงไหนที่เคยเจอชายเย็นเขาก็เริ่มรู้สึกใจวิววิวจนวันหนึ่งเต๋อได้ไอดีแชทของชายเย็นจากครูสมชัยเต๋อแอดไปหาชายเย็นทันทีชายเย็นบอกว่าเธอมีเรื่องจะรบกวนเต๋อเธอไม่อยู่บ้าน3 เดือนพอเธอก็ไม่ชอบอยู่บ้านเธอเป็นห่วงอาม่ากลัวว่าอาม่าจะเหงาเธอก็เลยขอให้เต๋อคอยไปอยู่เป็นเพื่อนอาม่าให้หน่อยเต๋อก็เริ่มทำตามทันทีเริ่มจากการซื้อของกินไปให้อาม่าแต่พอไปวันแรกอาม่าก็เริ่มเป็นอัลไซเมอร์เต๋อที่ถือโจ๊กเข้ามาหาอาม่าอาม่าก็ถามคำแรกเลยว่ามึงเป็นใครทำเอาเต๋องงเป็นปลากระพงหลงทางกันเลยทีเดียวแต่เต๋อก็ไม่ยอมแพ้เต๋อคอยไปหาอาม่าไปเล่นกับอาม่าบ่อยๆพาอาม่าไปหาหมอคอยดูแลทุกอย่างที่เต๋อทำได้โทรหาชาเย็นให้อาม่าคุยทุกวันและเกือบทุกคืนเต๋อจะวิดีโอคอลคุยกับชาเย็นชาเย็นเริ่มยิ้มแย้มเริ่มหัวเราะกับเต๋อจนเต๋อรู้สึกดีๆกับชาเย็นขึ้นมาเขารู้สึกว่าเวลาชาเย็นยิ้มแล้วหัวเราะเขาใจละลายไปหมด ตัดมาตอนเช้าเต๋อรีบอาบน้ำแต่งตัววิ่งลงมาหาแม่เพราะว่าสายแล้วแต่เต๋อก็ต้องเจอกับข่าวร้ายเพราะว่าทางประเทศจีนประกาศปิดประเทศเพราะว่ามีโรคระบาดอย่างหนักเต๋อนั่งกินข้าวกับแม่ถามแม่ว่าทำไมแม่ถึงรักพ่อแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเธอกับพ่อรักกันได้ยังไงและแม่ก็ว่าเธอเกลียดพ่อมากกว่าพอได้เริ่มคบกันพ่อก็ตะเวนไปขายประกันจนเพิ่งมีเต๋อออกมาได้ไม่นานพ่อก็ชิงตุยไปซะก่อนปากแม่ก็บอกว่าเกลียดพ่อที่ชอบทิ้งเธอแต่เต๋อก็รู้สึกได้ว่าแม่รักพ่อมากๆแม่หันมาถามเต๋อว่าเริ่มมีคนเกลียดบ้างหรือยังเต๋อก็เลยคิดหนักว่าเขากับชายเย็นเรียกว่าเกลียดกันไหม ตอนมืดชาเย็นโทรมาหาเต๋อ เต๋อดีใจรีบไปรับสายทันที เต๋อถามชาเย็นว่าโอเคไหม และดูเป็นห่วงชาเย็นเอามากๆ ชาเย็นก็ว่าเธอโอเค แต่ว่าต้องอยู่แต่ในห้อง เน็ตก็เล่นได้เป็นเวลา อาทิตย์หน้าทางรัฐบาลจะมีไฟให้บินกลับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับจริงๆไหม ให้เต๋อช่วยดูอาม่าให้ก่อน เต๋อก็ว่าอาม่าใครก็ให้กลับมาดูเองสิ ชาเย็นจะได้กลับมาไวๆ ชาเย็นก็ว่าแปลกที่อยู่ข้างบ้านกันแต่ไม่เคยได้คุยกันเลย เต๋อก็ว่าไม่แปลกหรอกเพราะว่าเขากับชาเย็นอยู่กันคนละมิติ ชาเย็นก็บอกเต๋อว่าถ้าเธอกลับมาได้ เธอขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม เต๋อก็รีบบอกทันทีว่าได้ และเต๋อก็ตั้งหน้าตั้งตารอฟังอย่างใจจดใจจ่อ แต่ชาเย็นยังไม่ทันจะได้พูด เน็ตก็ตัดและภาพก็ค้างไป เต๋อถึงกับเซ็งเลยทีเดียว เต๋อได้แต่นั่งมองหน้าชาเย็นที่ค้างอยู่ในจอ กับรูปของชาเย็นที่เขาแอบวาดเอาไว้ ส่วนทางด้านชาเย็นก็เอาแต่นั่งมองเต๋อที่ค้างอยู่ในจอเหมือนกัน และพูดคนเดียวว่าเธอขอไปอยู่ในมิติเดียวกับเต๋อได้ไหม และตลอดเวลาที่ผ่านมาชาเย็นคอยแอบมองเต๋ออยู่ตลอดเวลา คอยถ่ายรูปเต๋อเก็บไว้ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ถึงขนาดที่ชาเย็นตั้งรูปเต๋อเอาไว้ที่หน้าจอกันเลยทีเดียว แต่เต๋อก็ยังไม่รู้ตัวว่าชาเย็นชอบเขา จบลงไปแล้วสำหรับคนข้างบ้านเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย